อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้เราจะไปวัดป่ามัชฌิมวาสกันนะคะ อยู่ไม่ไกลอำเภอเมืองค่ะ ตั้ง จี พี เอส มาก็ถูกนะคะ จุดเด่นของวัดมีมหาเจดีย์องค์ใหญ่มาก ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมจ้า เข้ามาข้างในสวยมากค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ ทางวัดยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จเราจะพาเพื่อนๆมาดู ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ